สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับผมกับรายการ CEO SHOW REAL อีกแล้ว วันนี้เนี่ยเราจะขับรถไปเรื่อยๆ แล้วก็จะพูดคุยถึงนโยบายต่างๆ ของพรรคต่างๆ ว่าที่เราเห็นตามป้ายหาเสียงของเขาเนี่ยเอามาทำปฏิบัติจริงแล้วเนี่ยมันจะทำได้ไหมแล้วในทัศนะของ CEO SHOW REAL เนี่ยผมจะคิดว่าเอ๊ะไอ้นโยบายเนี่ยมันจะเป็นจริงแค่ไหนยังไงนะครับแล้วก็คิดว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราค่อยๆเล่าไปทีละนโยบายสั้นๆแล้วกันนะครับเอาละป้ายหาเสียงเดี๋ยวชะเง้อก่อนมีเขียนว่า work from home สามารถแก้ปัญหาคนเมืองใหญ่ จริงๆ work from home เนี่ยมันก็ดีนะครับท่านผู้ชมดีนะสำหรับผมนะทำงานที่บ้านนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าคุณทำงาน work from home จริงๆ คุณจะรู้ว่ามันทำงานหนักกว่าไปทำงานในออฟฟิศอีกคุณใช้เวลาการทำงานปกติคุณทำงานในออฟฟิศ8โมงถึง5โมงเย็นใช่ไหมทำงานกัน8ชั่วโมงถูกไหมครับยังหยุดยังเลิกแล้วก็กลับบ้านแต่พอ work from home เนี่ยคุณไม่มีเวลานะคุณต้องทำให้เสร็จอ่ะมันหนักหน่วงนะเอาจริงๆอ่ะคุณเดินทำงานในออฟฟิศเนี่ยน้ำไฟทุกอย่างใช้เป็น cost บริษัทหมดแต่พอมา work from home ปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือน้ำไฟค่าอินเทอร์เน็ตตัวนั้นนี่ของคุณหมดเลยนะคุณแค่ไม่ต้องเสียค่าเดินทางแค่เฉยๆซึ่งบางทีค่าเดินทางมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมมองก็ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาได้ 100% นะผมพูดง่ายๆก็บางอาจจะแก้ได้บางอย่างเช่นการเดินทางการอะไรลดปัญหาการจราจรอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้แก้ปัญหาในระยะยาวผมมองว่าจะต้องเป็นการ balance มากกว่าการ balance คือ work from home สัปดาห์ละกี่วันวันไหนยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยสรุปแล้วก็คือ work from home มันก็แก้ปัญหาไม่ได้ทั้งหมดหรอกครับชุมชนเมืองเนาะมันก็แก้ปัญหาได้แค่บางส่วนนะครับเพราะว่าคนไทยชอบปฏิสัมพันธ์นะผมมองว่าอย่างนั้นนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวไปดูป้ายต่อไปเรื่อยๆบุหรี่ไฟฟ้าถูกกฎหมายว้าวอันนี้เป็นข้อถกเถียงกันอย่างมากในสังคมนะครับว่าบุหรี่ไฟฟ้าถูกกฎหมายไหมผมบอกงี้ก่อนอย่าเพิ่งถึงเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเอาเรื่องบุหรี่ปัจจุบันก่อนบุหรี่ปัจจุบันเนี่ยคนที่ขายเป็นสำนักงานยาสูบกระทรวงการคลังแต่มีการรณรงค์ข้างซองนะว่าบุหรี่อันตรายต่อชีวิตเป็นพิษต่อสังคมทำให้ถุงลมโป่งพองคำถามที่ย้อนกลับไปคือมึงขายเพื่ออะไรขายทำไมในเมื่อมึงบอกว่าไม่ดีมึงเสือกขายถูกไหมเนี่ยคือมันย้อนแย้งไงท่านผู้ชมเข้าใจไหมครับคุณบอกว่ามันไม่ดีก็อย่าขายตั้งแต่แรกคราวนี้ต่อมาอีกบุหรี่ปกติแล้วนะมาบุหรี่ไฟฟ้าบอกบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมายแต่ทำไมบุหรี่ปกติเสือกไม่ผิดกฎหมายไม่เข้าใจอีกเหมือนกันเอาอะไรมาคิดตรรกะอะไรเนี่ยผมไม่เข้าใจตรรกะอะไรเพราะฉะนั้นต้องดูที่รากเหง้าก่อนคำถามคือถ้าถูกกฎหมายคนนอกขายทั่วบ้านทั่วเมืองก็ดีมันก็ดีอย่างเสียอย่างถ้าคุณทำให้มันขายได้แล้วภาษีมันเข้ารัฐทุกอย่างคนที่สูบบุหรี่ก็สูบได้แพงขึ้นหน่อยแต่คุณก็จ่ายภาษีแพงมากขึ้นกว่าเดิมถูกไหมก็เอาเงินมาพัฒนาประเทศโน่นนั่นนี่ถูกไหมครับอันนี้คือข้อดีถ้าคุณเอาขึ้นมาบนดินได้ก็ไม่ต้องไปมีขายแบบผิดกฎหมายตามทั่วไปพูดง่ายๆอ่ะอย่าให้ผมพูดไปฟังคุณชูวิทย์แล้วกันนะครับแล้วก็อีกเรื่องต่อมาคือถ้าคุณบอกว่ามันไม่ดีคุณก็ไม่ควรขายตั้งแต่แรกเนอะไหมครับก็ไม่ต้องขายไปเลยนะครับก็แค่นี้เองมันไม่มีประโยชน์อะไรเอาที่สิงคโปร์อ่ะเขาก็ยังไม่มีขายเลยครับก็คือไม่ขายคือไม่ดีก็คือไม่ขายแต่ของคนไทยเรามันย้อนแย้งมากเลยผมงงมากเลยเพราะฉะนั้นคุณต้องไปแก้ที่ต้นเหตุไม่ใช่มาแก้ที่ปลายเหตุนะสำหรับผมผมมองว่าเป็นนโยบายที่ออกมาแล้วก็งงนะครับ แล้วเรามีป้ายไหนอีกเราจะขับไปเรื่อยๆนะวันนี้อายุ18ปีเข้าสถานบันเทิงได้โอ้อันนี้เนี่ยนะผมย้อนกลับไปตอนผมอายุประมาณสักม.5 ม.6 ตอนนั้นผมก็18 18กฎหมายฉบับนี้ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยผมยังจำได้เลยตอนนั้น18ปียังเข้าผับได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนี่คำถามของต้นเหตุอีกเหมือนกันมันต้องไปแก้ที่ต้นเหตุการเข้าผับการเที่ยวเนี่ยหนึ่งคือเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะมีปัญหาอะไรมากกว่าเช่นยาเสพติดถูกไหมครับถ้าคุณไปเที่ยว hang out relax ธรรมดาก็ไม่มีปัญหาอะไรบางคนไปแม่งก็ไม่มีสติอ่ะบางคนเดี๋ยวนี้มันไม่มีสติในการเที่ยวอ่ะนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมาพร้อมกับปัญหายาเสพติดซึ่งคุณก็ต้องไปแก้ดีว่ายาเสพติดมันยังมายังไงเกิดขึ้นยังไงทำไมต้องปราบปรามยาเสพติดไม่มีประโยชน์ในการที่จะต้องมากำหนดอายุของคนเดินทางเข้าเที่ยว18 20นะครับไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเยาวชนหรือวุฒิภาวะหรืออะไรนะครับมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเอาง่ายๆเลยนะอายุเท่าไหร่ที่มีวุฒิภาวะในการตัดสินใจทางอารมณ์ได้ไม่ให้เกิดปัญหาทะเลาะวิวาทหรือยับยั้งชั่งใจตัวเองเป็นอย่างนี้สำคัญต่อให้คุณตอนนี้อายุ30หรือ50ก็ตามเนี่ยนะครับถ้าขาดการยับยั้งชั่งใจหรือการดำเนินการวุฒิภาวะทางอารมณ์ก็ไม่สามารถที่จะอะไรได้อยู่แล้วถูกไหมครับไม่มีประโยชน์ตัวต่อมาก็คือเรื่องของการไปเที่ยวทุกๆครั้งนี่คุณต้องใช้เงินในการไปเที่ยวถูกไหมครับเงินเนี่ยถ้าเป็นเด็กเนี่ยนะครับเงินมาจากไหนถ้าคุณไม่ได้ทำงานแต่ถ้าคุณทำงานโอเคขายของออนไลน์โอเคไม่มีปัญหาคุณใช้เงินของตัวเองไปเที่ยวแต่ถ้าคุณไปขอเงินพ่อแม่หรือให้คนอื่นพาคุณไปเที่ยวปัญหาที่เกิดขึ้นก็คืออะไรถ้าสมมติว่าพ่อแม่ไม่ให้หรือพ่อแม่ไม่มีคุณก็อาจจะต้องไปทำสิ่งที่มันไม่ดีเพื่อให้คุณมีเงินได้ไปเที่ยวนี่คือต้นเหตุมันต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นผมพยายามบอกกับทุกคนเลยว่าในทุกๆพรรคนะครับว่ามันไม่ได้เกี่ยวเวลาคุณออกนโยบายขึ้นมาคุณพูดสวยหรูแต่ว่าไม่ได้ดูรากเหง้าของปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันกระทบกับอะไรเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะหาป้ายไปเรื่อยๆนะแล้วก็พูดไปเรื่อยๆอันไหนดีก็พูดนะครับพักหนี้3ปีหยุดต้นปลอดดอกเบี้ย <laughs> คือคุณพักหนี้เขาจริงๆคุณไม่ให้เขาหยุดเขาให้เขาหยุดจ่ายหนี้แต่คุณก็มีหนี้เหมือนเดิมนะถูกไหมคุณก็ยังมีหนี้เหมือนเดิมคุณควรจะต้องไปคิดว่าจะทำอย่างไรที่จะทำให้มันไม่มีหนี้เหมือนเดิมต่างหากหรือทำยังไงให้เขาลืมตาอ้าปากได้ต่อให้คุณไปพักหนี้ข้อแรกเขาก็ยังมีหนี้เหมือนเดิมข้อ2ที่ตามมาติดๆคือดอกเบี้ยก็ยังคงต้องจ่ายดีไม่ดีจ่ายทบหรือเปล่าหยุดไม่ได้หมายความว่าเลิกนะแล้วไอ้3ปีที่คุณหยุดไปคุณก็ต้องกลับมาจ่ายงวดปีที่4หรือเปล่านะครับอันนี้ก็สำคัญนะเดี๋ยวจะไปพยายามชำแหละนโยบายเรื่อยๆนะครับให้มันโอเค